กลับมาดูการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้มีของลดราคาน่าสนใจนั่นก็คือ hangar หรือว่าโรงจอดเครื่องบินก็จะลด 20% บวกกับของแต่งด้วย ซึ่งผมจะบอกว่าไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี่มันเพิ่งลดราคาเองไม่ใช่เหรอวะ แล้วไอ้พวกธุรกิจอื่นหรืออสังหาอื่นอะไรอย่างงี้มันไม่คิดจะลดหรือไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าดีอยู่เหมือนกันที่เก็บเครื่องบินอันนี้มันเอาไว้เก็บเครื่องบินเนี่ยตามชื่อ แต่ว่ามันจะมีธุรกิจพ่วงมาด้วย ซึ่งธุรกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อมาสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ แล้วก็รวยแล้วอะไรประมาณนี้ ก็จะมีรถคันอื่นลดราคาด้วยก็จะมีไอ้นี้เป็นคาสปอร์ต 10F ก็จะสวยดีเหมือนกันลด 30%แล้วก็ X80 Prodo อันนี้ลดเยอะอยู่ 35%เป็นคาร์ซูเปอร์แต่ไม่แน่ใจว่ายังมีคนชอบอยู่ไหมเพราะว่ามันเป็นรถ patch เก่าแม่งออกมาพร้อมกับเกมเลยนี่แหละสิ่งต่อมาที่เก่าแล้วก็แก่ไม่แพ้กันก็คือพี่เหม่งซีเมียนคนนี้ในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีรถอะไรที่มันน่าสนใจไม่มีเลยด้วยซ้ำมีแต่มอไซค์อะไรไม่รู้แล้วก็รถแบนชี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็เป็น Luxury Auto ก็จะมี Ignus แล้วก็ Adder แค่นั้นแหละ สัปดาห์นี้ Adder มันลดราคาด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ดีอยู่เหมือนกันเป็นรถ Bugatti อันนี้ไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือเปล่า แต่ว่าสัปดาห์นี้มีของฟรีที่เป็นลายของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มันไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ดิ มันเป็นเนี่ยของไออเวนเจอร์ถ้าใครไม่รู้จักนะมันจะเป็นคล้ายๆกับ MOC แต่ว่าดูลายนี้ดิ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครชอบหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมนี่มันเหมือนมีคนทำถังสีตกใส่อะมันก็นะก็เป็นของฟรีนะ แล้วก็ของ rare ด้วย ถ้าใครอยากรับก็เข้าไปรับเลยเฉพาะสัปดาห์นี้เท่านั้นสำหรับโบนัสเงินในสัปดาห์นี้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น อย่างแรกก็จะเป็น Time Trials ก็จะเป็นโบนัสเงินคูณ 2 เฉยๆ มีโบนัสเงินคูณ 2 ตรงนี้ดีมากๆเลยก็คือ The Data Leaks จะเป็นภารกิจของ Dr. Dre ที่เราต้องมาช่วยแฟรงคลิน แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าใครยังไม่มีตึกเอเจนซี่ก็จะทำอันนี้ไม่ได้ แล้วสัปดาห์นี้ตึกเอเจนซี่ก็ไม่ได้ลดราคาอะไรด้วย เพราะงั้น เอ๊ะมันจะคูณ 2ทำไมวะ แต่เป็นภารกิจที่ดีเพราะว่าถ้าเราเล่นจบแล้วเนี่ย เราจะได้เงิน 2 ล้านเลยเว้ย ซึ่งผมลองกลับไปทำอีกรอบหนึ่งใช้เวลาทำประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้ 2 ล้านก็ถือว่าเป็นวิธีหาเงินที่ดีสุดในเกมแล้วตอนเนี้ยก็โอ้แจ่มเลย Junk Energy ก็ไม่ค่อยดีเลย ผมไม่เคยเห็นใครเล่นเลยนี่ ต่อมาเป็น Adversary Mode ที่ชื่อว่า Stockpile อันนี้ก็เห็นมีคนเล่นอยู่เหมือนกันเป็นแบบว่าแนวขับเครื่องบิน ต่อมาจะเป็นคูณ 2 ของโรงเรียนสอนขับเครื่องบิน อันนี้บอกตรงนะมันไม่ใช่วิธีหาตังค์อะไรที่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราอยากลองฝึกขับเครื่องบินอะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นดูส่วนมาเงินคูณ 2 อันสุดท้ายก็จะเป็น free mode ซึ่งมันห่วยแตกเพราะงั้นก็ช่างมัน แล้วมาดูข่าวอัปเดตหน้า ซึ่ง Test Fun 2 เขาก็ แบบเหมือนกับยืนยันมานะว่าในวันที่ 13 ของเดือนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอัปเดต DLC ใหม่เข้ามาสำหรับ DLC นี้ถ้าใครไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น DLC อะไรแต่ว่าไม่ใช่ DLC ใหญ่อะไรขนาดนั้นจะเป็นอัปเดตเล็กๆอาจจะมีรถเข้ามาใหม่ประมาณ10คันประมาณเนี้ยแล้วก็มันจะยังไม่มีในเรื่องอะไรใหญ่ยังไม่น่าจะไม่มีธุรกิจใหม่หรืออะไรอย่างงี้ด้วยอาจจะเป็นรถใหม่อะไรอย่างงี้เป็นหลักเพราะงั้นเนี่ยก็รอติดตามนะว่าจะมีรถหรือจะมีของฟรีหรือจะมีอะไรใหม่เข้ามาถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วไปละบ๊ายบาย